สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมาพูดถึงแอด Facebook อีกแล้ว แต่ว่าจะพาไปส่องแอด Facebook ชาวบ้านว่าร้านอื่นๆเนี่ยเขาทำแอด Facebook หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะเผื่อใครที่อยากจะหาไอเดียในการทำแอด Facebook ให้กับร้านตัวเอง หรือใครที่อยากจะหาไอเดียว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาขายอะไรกันบ้างนะ มีอะไรที่แบบน่าสนใจที่เราอยากจะเอามาขายได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าก็สามารถใช้ได้ทั้งคนที่จะขายของในไทย หรือใครที่กำลังทำ dropship อยู่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงบ้างเนาะโอเค ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับที่แรกที่เราจะค้นหา Facebook Ad ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Facebook ของเรานั่นเองค่ะ ก็ไปที่หน้า Facebook เนาะแล้วก็ค้นหานะคะ ใช้ค้นหาคำที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แอดของชาวบ้านเขาจะใช้กัน ถ้าใครทำ dropship นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า free shipping นั่นเองนะคะ ก็หลังจากที่เราค้นหาปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เป็นแบบเพจ เป็น people นะคะ เป็นรูปภาพ ซึ่งเราจะมาดูตรงนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะหาเป็นแอดแบบไหนเนาะ ส่วนใหญ่ทีมจะดูที่วิดีโอนะคะทีมก็คลิกไปที่วิดีโอ เราก็จะเจอกับวิดีโอของสินค้า dropship เยอะมากนะคะเนี่ยที่เห็นอยู่เนาะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะว่า เอ๊ะ เขาขายอะไรนะ เขาทำวิดีโอออกมาแนวไหนนะ เขาเขียนแคปชั่นแบบไหนนะ มันแบบน่าสนใจไหม มันก็จะมีให้ดูให้เห็นนะว่าแบบอันเนี้ยคนดูแสนสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนดูสามหมื่น คนดูสองล้านเนี่ย ดูซิว่ามันเป็นแบบโฆษณาแบบไหน การวิดีโอแนวไหน ทำไมคนถึงดูเยอะนะคะ ก็เห็นปะคือถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเขาอ่ะยิงแอดนะคะ ถ้าคนดูน้อยๆอาจจะแบบว่าไม่ได้ยิงหรืออาจจะทำมานานแล้วถึงคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคนดูเยอะๆก็แสดงว่ายิงแอดนั่นแหละอ่ะสำหรับใครที่ขายของในไทยล่ะอยากจะหาว่าชาวบ้านเขาขายอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์คำว่าส่งฟรีหรือว่าแบบเก็บเงินปลายทางอ่ะถ้าพิมพ์ลองค้นหาคำว่าเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะมีมาเยอะเลยว่าดูสิว่าเขาขายอะไรเยอะแยะ อาจจะเราอาจจะไปดูแบบวิดีโอก็ได้ หรือดูแบบรูปภาพก็ได้ ส่วนใหญ่คนไทยทำรูปภาพนะ วิดีโอก็พอมีอยู่บ้าง เห็นไหมแบบ สามแสนวิว อันนี้เป็นการยิงโฆษณาล้วนๆนะ ล้านวิว โอ้โห เออ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ถ้าใครขายของในไทยก็ค้นหาแบบเนี้ย เก็บเงินปลายทางส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะค้นหาเป็นแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ไปเลยก็ได้นะ แฟชั่นหรือก็ได้เลยก็ได้ มีสินค้าแปลกๆเยอะอยู่ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการค้นหาบน Facebook เนาะก็ง่ายๆเลย แค่ไปที่ช่องค้นหาแล้วก็ค้นหา keyword คำที่ส่วนใหญ่ที่แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เขาใช้กันนะคะ ก็ค้นหาได้เลย ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเว็บที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ unicornads dot com นะคะ unicornads เติม s นะคะ .com ก็เป็นเว็บฟรีเนี่ยแหละค่ะที่เขารวบรวมเอา Facebook Ad ของแต่ละร้านมารวมกันอยู่ในเว็บนี้เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเว็บที่ขายของบน Shopify ค่ะ ก็อาจจะเป็น dropship บ้าง ไม่ใช่ dropship บ้างนะคะ ที่เขาเปิดร้านบน Shopify แล้วเขาทำโฆษณาบน Facebook กับ Instagram นะคะ เขาก็รวบรวมเอาไว้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านดังๆเนาะที่เราสามารถเข้าไปดูแล้วโหวตได้ด้วยนะแบบนี้มีคนเข้าโหวตให้ว่าโฆษณาเป็นยังไง โฆษณาดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนาะ ที่ทีมรู้จักนะ มีแบรนด์นี้ Minimal M N M L เนี่ยที่เหมือนเคยแนะนำพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะคะ มันจะลิงก์ไปที่ Facebook Ad Library นะคะ ของร้านนี้ M N M L นะคะ Minimal แหละ มี ไอ จี มี Facebook อะไรให้ มีบอกหมดเลยว่ามีกี่ไลค์ มีกี่ follower นะคะ มีแบบประวัติอะไรให้ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นโฆษณาที่เขายิงค่ะ ก็จะเป็นร้านนี้เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ เป็นแบบมินิมอลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดูเราก็มาดูว่าเออเขายิง ad เป็นยังไง ยิง ad รูปภาพบ้าง ยิง ad วิดีโอบ้างนะคะ เขียนแคปชั่นยังไง มีบอกด้วยว่า ad เนี้ยยิงไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เนี่ยก็จะบอกรายละเอียดให้ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับเว็บไซต์ Unicorn Ad นะคะ ถ้าเลื่อนลงมาตรงเนี้ยสามารถเลือก niche ได้เลยว่าเราอยากจะไปดูร้านค้าที่ขายหมวดหมู่ไหนเนาะ สมมุติว่าอยากไปดูหมวดหมู่ที่เขาขายสปอร์ต อ่ะ ก็คลิกที่สปอร์ตได้เลย หรือเราจะพิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าร้านที่ขายเกี่ยวกับกีฬามีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองหยิบขึ้นมาสักร้านหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ อ่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ Ski and Bikes ก็มีบอกเนาะว่า เออคนไลค์เท่าไหร่ follower เท่าไหร่นะคะ ก็มาดูโฆษณาก็จะมีหลายแบบเนาะ เป็นโฆษณาสินค้าแต่ละตัวนะคะ อย่างเงี้ย ก็เอาไว้เผื่อเป็นไอเดียใครที่ขายอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างงี้ เออ no tax on bike ก็มาดูว่าเขาแบบทำโฆษณาโฆษณายังไง เขียนแคปชั่นยังไงนะคะ อ่ะมีอะไรอีก สมมติใครที่อยากจะดูแบบอื่นใช่ไหมอ่ะมีอะไรอีกสมมติทับทิมลองเพชรละกัน สินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็หลายร้านเลยเห็นไหม เราเอาร้านไหนดี อ่าร้านนี้นะคะ วาย วัน เนาะ ก็คนไลค์ประมาณ แปดพัน แล้วก็ follower ก็ประมาณแสนกว่านะคะ ดูขายของเกี่ยวกับน้องหมาใช่ไหม มีวิดีโอนะคะ มีรูปภาพ วิดีโอ วิดีโอ อะไรอย่างนี้ เขียนแคปชั่นก็โอเคด้วยนะ น่ารักมาก อืม เนี่ยค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะมาดูว่าเขาขายอะไรบ้างเห็นไหม ก็มาดูได้นะคะ เขาทำดีมากเลยเห็นปะ ต่อไปอันสุดท้ายที่จะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ Facebook Ad Library ค่ะ ก็คือไอที่ Unicorn Ad เมื่อกี้ลิงก์มา มันก็คือ Facebook Ad Library นั่นแหละ อันเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเราจะเข้ามาในนี้เลย โดยเฉพาะเลยมันก็ทำได้เหมือนกัน ก็มาที่ Facebook Ad Library ได้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปดูโฆษณาของประเทศอะไรนะคะ ตรงนี้มัน detect ให้พิมพ์แล้วว่าอยู่ไทยใช่ไหม มันก็ขึ้นประเทศไทยมา ถ้าใครจะดูโฆษณาของ Facebook ที่เขาขายในประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยได้เลยเนาะ แล้วก็เลือก Ad Category นะคะ แล้วเลือกเป็น All Ads นะคะ จากนั้นก็พิมพ์ keyword นะคะ สามารถพิมพ์คำไทยได้เลยหรืออังกฤษลงไปก็ได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าพิมพ์จะพิมพ์คำว่า ถ้าพิมพ์พิมพ์คำว่าแต่งห้องลงไปนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมา เขาบอกว่ามีประมาณ เจ็ดพัน result ก็มาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ก็จะมีร้านที่ยิงเขามันจะขึ้นเหมือนกับว่าเป็น ad ที่ launch ล่าสุดเนาะ June สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะต้องเลื่อนลงไปข้างล่างเล็กน้อย เลื่อนไปเรื่อยๆได้ ก็มีพวกนาฬิกาติดผนังร้านนี้ยิง ad กันกระหน่ำมาก แต่ก็มีหลายร้านนะอย่างเงี้ย เออ นาฬิกาติดผนังของแต่งบ้านประหยัดพื้นที่อย่างเงี้ย จริงๆเราก็มาดูคำที่เขาแบบใช้ก็ได้แล้วเราก็ค้นหาคำ keyword เหล่านั้นได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่ทำ dropship อยู่นะคะ ก็สามารถค้นหาเลือกประเทศเป็น United States ก็ได้ ที่ก็แล้วแต่ว่าเราขายไปประเทศไหนเนาะ ก็พิมพ์ United States ลงไปนะคะ ค้นหา ad ก่อน ตรงนี้ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาอะไรดีอะ พิมพ์ลองค้นหาคำว่า room เนาะ ก็สำหรับตัว Facebook Ad Library ตรงนี้นะคะ ถ้าค้นหามันจะไม่ค่อย specific อะไรมากมาย อย่างเช่นถ้าพิมพ์พิมพ์คำว่า room เนี่ย มันจะขึ้นมาเยอะมาก คือถ้าสำหรับตัว Unicorn Ad อะเราจะเลือกได้เลยใช่ไหมว่าเราอยากได้ niche แบบไหนประเภทไหนใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาใน Facebook Ad Library เนี่ย พอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บ อย่างพิมพ์ถ้าพิมพ์พิมพ์คำว่า room มันก็จะขึ้นมาหลากหลายมากนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นแบบ อ่าเป็นชื่อเพจเป็นว่ามี Grill Room มันก็ขึ้นมาละเห็นปะหรืออันนี้อาจจะเป็นแบบของน้ำหอมที่ใช้ในห้องหรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ยก็คือถ้าในโพสต์หรืออะไรมีคำว่า room ชื่อเพจมีคำว่า room มันก็จะขึ้นมาเนาะบางทีอาจจะยังไม่ตรงกับที่เราขายหรือที่เราต้องการค้นหา ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะแนะนำ Unicorn Ad มากกว่าถ้าใครรู้ว่าเราค้นหาจะค้นหาอะไรนะ Unicorn Ad จะแบ่งหมวดหมู่ให้เราได้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะหาไปเรื่อยๆ ไม่มีไอเดียอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย Facebook Ad Library ก็โอเค ลงมาเห็นไหมมันก็จะมี Groom Room อะไรเงี้ย อืม มันก็จะมาหลากหลายนะคะแบบนี้ ดู
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่สามารถเอาไปส่อง Facebook Ad ชาวบ้านเนาะ แล้วก็มันฟรีด้วยแหละ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเผื่อใครยังไม่มีไอเดียในการทำแอดโฆษณานะคะ ก็ลองไปดูได้อย่าลืมว่าเวลาเราทำแอดโฆษณาสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือหนึ่งคือตัวแอดนะคะสองคือตัวแคปชั่นต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากซื้อขึ้นมาเนาะไม่ใช่แค่แบบโพสต์สินค้าเราลงไปลอยๆ แล้วก็มีแค่แบบ description ที่ copy มาวาง มันก็จะไม่ค่อยดึงดูดใจลูกค้าเท่าไหร่นะคะ ต้องทำให้มันน่าสนใจที่สุด โอเคไหม เอาละค่ะ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ